นี่ทุกคนเห็นไหมน้องน่ารักมาก ก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเลยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กลับมาพบกับชัยในเกม ARK SURVIVAL EVOLVED ก็วันนี้นะคะชัยจะมาทำตามคอมเมนต์ของน้องอีกเหมือนเดิมนะคะทุกคน ก็น้องนะคะคอมเมนต์มาให้ Cha เย็นเนี่ยจับไอ้เจ้าซาลาเมนเดอร์ในป่าอเมซอนนะคะทุกคน อุ้ย airdrop สีทองอยู่ตรงหน้าเลยนะทุกคน เอ้ายังไม่ลงอีกนะทุกคน <laughs> ก็ ตอนนี้เนี่ยคือเราก็ต้องหาไอ้เจ้าซาลาเมนเดอร์ก่อนนะทุกคน นี่พูดถึงก็เจอเลยนะ นี่ซาลาเมนเดอร์เนี่ยมีชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อว่า Diplocaulus หรือถ้าชยินอ่านผิดตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราจะมาจับไอ้ตัวนี้เลยละกันเนาะพูดถึงก็มาเลยนะน่ารัก ชยินต้องตั้ง passive นกของชยินก่อนนะทุกคน โอเค ไม่กลัวแล้ว <laughs> ตอนนี้ไม่กลัวอะไรแล้วนะทุกคน เราลงมาข้างล่างเลย เอ๊ะ อ๋อไอตัวนี้มันหนี โอ้ หนีเก่งนะเนี่ย โอ้ หนีไวอยู่นะเนี่ย โอ้ อะไรครับเนี่ยเฮ้ยตัวอะไรอะ เอ้ย อย่ามายุ่ง นี่ เอา โดนอะไรก่อนอ้ายอย่าเพิ่งหนีชวับ ไม่โดน โอเค คือปืนอันนี้นะคะทุกคนมันยิงในน้ำไม่ได้ ก็ถ้ายิงไม่ได้นะคะทุกคนก็ปิงมา <laughs> โอ้โห ไม่น่าใช่แล้วฉันคิดว่าไม่น่าใช่แล้ว หนีก่อนหนีก่อนโอ้ยคือตั้งแต่แบบว่าเล่นในป่าอเมซอนมานะคะทุกคนคือชยินยังไม่เคยเห็นปิงเลยนะ มีแบบครั้งนี้ครั้งแรกเลยนะคะ ที่แบบว่าชยินเห็นปิงนะ เพราะว่าแบบคือปกติแล้วก็จะโดนปิงเกาะก่อนเลยนะ ไม่เคยแบบว่าไม่เคยเจอตัวปิงเลย แล้วก็อยู่ๆก็มาเกาะได้เลยเฉยเลยนะทุกคน โอเค มีปืนด้วย โอเคเยี่ยมไปเลย ก็ตอนนี้เนี่ยไอ้เจ้าซาลาเมนเดอร์ตัวนั้นเนี่ยก็คงต้องพักก่อนนะคะทุกคน <laughs> คงต้องพักก่อนนะเพราะว่า มีปิงอยู่ด้วยนะหลายตัวเลยนะทุกคน ก็ถ้าใครนะคะที่ลง mod แล้วก็มีแบบหอกพิษ หอกพิษอะไร <laughs> ไม่ใช่ มีหอกพิษนะคะทุกคนก็สามารถที่จะเอาหอกเนี่ยไปแทงๆได้เลยนะ เพราะว่ามันก็ชอบอยู่ในน้ำนะคะทุกคน ปืนเนี่ยไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะหรือไม่ก็เอาปืนฮาปูนก็ได้นะคะทุกคนเป็นปืนที่แบบสามารถยิงในน้ำได้นะ ถ้าใครยังไม่รู้จักปืนนี้เนี่ยไปดูคลิปไอ้หลามได้นะทุกคน เพราะว่าชยินจับไอ้หลามในน้ำนะเอ้ยไม่ใช่ ไอ้หลามไปกันใหญ่เลยทุกคน จับเบอร์ซาซอเฮ้ยมาเร็วอะไรวะน่ะโอ้โห เร็วเกิน โอ้โอ้ เดี๋ยว อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวชีนต้องขอตัวไปหาเจ้าซาลาเมนเดอร์ก่อนนะทุกคนโหช่วงนี้ก็รู้สึกว่าป่าอเมซอนนี่มันวุ่นวายเหลือเกินนะโอเคค่ะทุกคนก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันชอบหนีนะคะทุกคนแล้วก็ชีนรู้สึกว่าโบล่าเนี่ยน่าจะใช้ได้นะก็ถ้าใครที่รู้อยู่แล้วนะก็อาจจะหงุดหงิดใจนิดนึงนะว่าเอ้ยโบล่าก็ใช้ได้ ทำไมเพิ่งรู้อะไรอย่างนี้ก็ชีนเพิ่งรู้จริงๆอ๋อเหมือนจะเจอแล้วนะทุกคน ตอนนี้ไอ้เจ้าตัวนี้กำลังหนีอยู่เลยนะเดี๋ยวชีนจะค่อยๆตามไปไม่ให้เจ้าตัวนี้ตกใจนะทุกคน ลงเลยละกันจ้าเอ๋ เออนี่แหละ ยิง โหเวล8ได้อยู่ทุกคน โอเคโอ้แล้วแบบมาอยู่บนเนินพอดีเลยนะทุกคน โอเค สำหรับอาหารที่ไอ้เจ้าตัวนี้ชอบกินที่ไม่ใช่กิบเบิลนะทุกคนก็จะเป็นเนื้อเนาะเป็นเนื้อเป็นแบบเนื้อแกะเนื้อน่องอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนนี่แล้วก็ใส่ไปเลย โอเคระหว่างนี้ก็รอไอ้เจ้าตัวนี้ตื่นนะทุกคนแต่ว่ารอบข้างรู้สึกอันตรายไปไหมอันตรายไปนะ เอ้ยเอ้ยอย่าไปตีตัวนั้นเดี๋ยวตาย เฮ้ยทำไมแกดื้ออย่างงี้วะฮะ มาหาเรื่องลูกชายยินนะทุกคนชายยินทนไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปหาตัวใหม่อีกแล้วแล้วยิ่งหายากๆอยู่นะทุกคน ชายยินรู้สึกว่าคลิปนี้มันจะนานไม่ใช่อะไรหรอกนะเพราะว่าไอ้ตัวนั้นมันตาย <laughs> เพราะว่าแบบชายยินจับไม่ได้บ้างตายบ้างนะทุกคนโอ้น่าสงสาร โอ้นี่นะทุกคนตอนนี้เราก็เจอไอ้เจ้า ดิปโลแล้ว โอ้ นี่งู งู งู จังหวะนี้เราก็ โอเค คิดว่าเราจะตามทันไหมโอเคจอดนกแล้วก็ โบล่า โบล่ามา นี่แล้วก็เน้นเน้นเฮ้ยฉันยินว่า เฮ้ยโบล่าอยู่ได้แค่20วิเองอะ โอ้ยไอ้กล้องนี้ดีนะคะทุกคนบอกได้เลยว่าโบล่าอยู่ได้กี่วินะ นี่ดีดีดี โหไม่มีเนื้อแบบไม่มีเนื้อน่องให้กินเลยอะ นี่ เดี๋ยวเราเอาเนื้อน่องให้กินกันเลยดีกว่านะทุกคนนี่8อันโอเค อุ้ย อุ้ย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  นี่แน่นี่แน่ ดื้อหรอดื้อหรอ เอาไปกัดเขาทำไมอ่ะ จะไปกัดเขาทำไม ไปกัดเขาทำไมไปกัดเขาทำไม โอ้ค่า tame ลดลงเลยมั้ยน่ะ ค่า tame เหลือแค่19โอ้โห เชยรู้สึกหงุดหงิดมากเลยทุกคนอยากจะแทะเนื้อ ไหนมีปืนไหม ไหนดูสิ ไม่มีกระสุน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดีเลย แทะ แทะแทะบังอาจมาอยู่กับบังอาจมาฆ่าลูกของชายยินได้ยังไงโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ไอ้เจ้าตัวนี้มันก็ตื่นแล้วนะคะนี่โอ้โหกว่าจะตื่นได้ก็คือ เลือดลดเลยอะลดเยอะมาก โหเจอจระเข้ฆ่าเข้าไป สำหรับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยชายยินรู้สึกว่าไม่ต้องใช้อานะทุกคนแค่เราให้น้องเนี่ยมาอยู่ตรงน้ำแล้วก็สามารถขี่น้องได้เลย เดี๋ยวชายยินจะเอาโปเกบอลเก็บแล้วก็เราจะกลับบ้านกันนะทุกคน โอเค โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะชายินก็จะต้องปล่อยไอ้เจ้าตัวนี้ออกมา โอเคการที่เราจะขี่ไอ้เจ้าตัวนี้ได้นะคะทุกคนเราต้องไปอยู่ไม่ใช่สิเราจะต้องให้ไอ้เจ้าตัวนี้นะไปอยู่ในน้ำที่ลึกพอสมควรเอ้ยชายินว่าไม่น่าใช่แล้วโอ้โห มากันทั้งหมดเลยไปนู่นกลับบ้านกลับบ้าน ไม่ได้พูดเรียกพวกแก โอเคเราเรียกแบบตัวทีดีกว่านะคะทุกคน นี่แล้วก็จะให้น้องลงมาในน้ำเลยนะ น้องจะรับน้ำหนักเราไหวหรือเปล่านี่แหละประเด็นแล้วเราก็กด E ค้างไว้นะทุกคนจากนั้นเราก็กดคีย์เลยอย่างนี้ แต่การที่แบบว่าน้องไม่ได้อยู่ในน้ำนะคะทุกคนไม่ได้อยู่ในน้ำที่ลึกพอสมควร ไม่ได้อยู่ในน้ำที่แบบว่าท่วมหัว เราก็จะไม่สามารถขี่น้องได้นะคะทุกคนและการที่อยู่ในน้ำเนี่ยเราก็จะออกซิเจนลดลงเรื่อยๆใช่ไหมคะทุกคนเราสามารถกดตัว E เพื่อขอออกซิเจนจากน้องได้เห็นไหมนี่จะเป็นแบบถังออกซิเจนเลยนะทุกคนพูดถึงออกซิเจนแล้วก็เรามาพูดถึงประโยชน์กันเลยดีกว่าเนาะประโยชน์ของเจ้าตัวนี้ก็คือเนี่ยอย่างแรกเลยที่ชยินจะพูดก็คือนี่เลยข้อดีของเจ้าตัวนี้เลยคือเป็นถังออกซิเจนได้ นี่เวลาออกซิเจนเราจะหมดแล้วก็กดตัว E เราก็ได้ออกซิเจนมา จากนั้นในตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะขี่ได้แต่ว่าต้องขี่น้ำในน้ำที่ มิดหัวเราในน้ำที่มิดหัวเราเนาะในน้ำที่น้องสามารถว่ายได้ โอเค แล้วก็จะกดตัว E ค่ะแล้วก็กดขี่ไปเลยนะทุกคนแต่ว่า ชยีเนี่ยต้องไปเคลียร์ของตัวเองก่อนนะทุกคน โอเคชยีนก็เคลียร์ของเรียบร้อยแล้วนะทุกคนคิดว่าของแค่นี้ไม่น่าจะทำให้น้องหนักได้นะ โอ้ยน้องน่ารักอะ่ะ ดูสินี่ อัพเลือดเยอะๆโอเค นี่เห็นไหมทุกคนแล้วก็อีกข้อดีหนึ่งนะคะทุกคนไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นนักแบบสำรวจใต้น้ำได้เลยเป็นสายสเกลใต้น้ำแบบว่าไปสำรวจว่าเฮ้ยมีใครอยู่ในน้ำหรือเปล่า จะได้เอาไปบอกเผ่าแล้วก็แบบโจมตีเลยจับมอซาซออยู่เหรอโดนแน่เอง <laughs> อะไรประมาณนี้ทุกคนแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ชยินชอบเลยก็คือเวลาอยู่ในน้ำเนี่ยเราจะใช้ถังออกซิเจนของน้องเรื่อยๆเลยนะ ก็ออกซิเจนเราเนี่ยก็จะไม่หมดนะตามที่น้องมีออกซิเจนเลยนะทุกคน นี่เดี๋ยวดูซิว่า อ่ะเดี๋ยวชินจะเอาให้ดูก่อนตอนนี้ถังออกซิเจนของน้องเนี่ยก็มีอยู่ 1,722 นะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราลองขี่น้อง อ่ะแล้วเราก็กลับมาดูอีกครั้งว่า ถังออกซิเจนของน้องจะลดลงไหม โอเคแล้วก็ขี่มาได้พอหอมปากหอมคอแล้วนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนี่เห็นไหมถังออกซิเจนของน้องก็จะลด นี่แล้วก็กดขี่ไปเลยแล้วก็จะใช้ถังออกซิเจนของน้องเรื่อยๆเลยนะทุกคนไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวขนของได้ก็เป็นตัวที่แบบว่าเก็บไข่มุกใส่ในตัวได้แล้วก็เอาขึ้นมาข้างบนได้เหมือนกันนะคะทุกคนเป็นตัวที่ขนของขนาดเล็กจากน้ำสู่บกได้นั่นเอง โอ้ยพูดแล้วก็มืดเฉยเลย เดี๋ยวเรารอเช้าแล้วกลับมาดีกว่าเนาะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็เช้าแล้วเย้ แล้วก็ความสามารถอย่างสุดท้ายที่ชยินจะบอกนะคะทุกคนก็คือ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะฟาร์มพวกแบบแมงดาได้นะทุกคนก็ถ้าเรานะคะฟาร์มแมงดาเองก็อาจจะได้ทรัพยากรที่น้อยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราลองให้เจ้าตัวนี้เนี่ยฟาร์มแมงดาดูแล้วกันเนาะ นี่ ไหนเราดูในตัวสิ อันนี้คือสิ่งที่น้องฟาร์มได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปหาแมงดากันแล้วเรามาเปรียบเทียบกันดีกว่าว่าระหว่างเรากับน้องเนี่ยใครจะฟาร์มแมงดาได้ดีกว่ากันนะทุกคน เราก็เจอแมงดาแล้วนะคะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะสั่งให้น้องหยุดแล้วก็เดี๋ยวเราสั่งให้น้องตามเรามาตรงนี้ดีกว่าจะได้ไม่ต้อง ไปแทะซ่าอัตโนมัตินะทุกคน แล้วก็ให้หยุดนะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองไป ตีแมงดากันนี่เดี๋ยวเราจะลองใช้ขวานเลยดีกว่านะทุกคน อ่ะแล้วเราก็จะมาใช้ขวานนี่ เดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบของที่เราได้ โอเคก็ได้ข้อสรุปแล้วนะคะทุกคนว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถฟาร์มแมงดาได้ดีเลย ก็ดูจากคิตินเคราตินนะ Cha เย็นฟาร์มคิตินเคราติน อันนี้คือแบบว่าใช้ pickaxe ในการฟาร์มเลยนะคะทุกคนก็ได้มา 180 แต่ว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยฟาร์มได้ถึง 200 เลย เนื้อเนี่ยได้น้อยกว่าก็จริงเพราะว่า Cha เย็นใช้ pickaxe ใช่ Cha เย็นใช้ pickaxe มันก็เลยได้เนื้อเยอะนะทุกคน แล้วก็ oil เนี่ย Cha เย็นไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ที่ Cha เย็นสนใจก็คือไข่มุก ไข่มุกเนี่ยเท่ากันก็จริงแต่ว่าไข่มุกดำเนี่ยก็คือมากกว่างั้นแสดงว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยฟาร์มพวกคิตินเคราติน ไข่มุกขาวไข่มุกดำได้ในระดับที่ดีเลยทีเดียว แต่ต้องฟาร์มกับไอ้เจ้าแมงดาด้วยนะทุกคน <laughs> ถ้าฟาร์มกับตัวอื่นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้หรือเปล่านะ นี่ทุกคนเห็นไหมน้องน่ารักมาก ก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเลยนะคะทุกคนน่ารักกุ้งกิ้งสำหรับใครที่ยังไม่มีโตแฟบที่สามารถ craft ชุดประดาน้ำได้นะคะทุกคน ก็ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะเอาไว้ดำน้ำนะคะทุกคน สำหรับออกซิเจนของน้องเนี่ยก็ถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยน้องจะไม่เพิ่มออกซิเจนตัวเองนะจะไม่เพิ่มถังออกซิเจนตัวเอง แต่ถ้าน้องเนี่ยอยู่บนบก น้องก็จะเติมเต็มถังออกซิเจนของตัวเองได้เลยนะทุกคนสำหรับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะบอกตรงนู้น หรือว่าพี่ลืมบอกตรงนี้ พี่ขาดตรงนี้ไปนิดนึง สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลย หรือว่าถ้า Cha เย็นอ่านภาษาอังกฤษตรงไหนผิด ก็คอมเมนต์มาบอกกันเนาะเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันเราไม่เน้นเก่งเกิน เราไม่เน้นที่จะแบบว่าให้ความรู้กับทุกคนอย่างเดียว เราเน้นที่จะ ให้ทุกคนมาแบ่งปันกัน บางทีบางเรื่อง Cha เย็นก็รู้ Cha เย็นก็บอก บางเรื่อง Cha เย็นไม่รู้ แต่ทุกคนก็บอก Cha เย็นอะไรอย่างนี้นะคะ เรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันดีกว่า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปของไอ้เจ้า Diplocaulus หรือว่าซาลาเมนเดอร์ตัวเล็กน่ารักนั่นเอง ก่อนจากกันไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ Cha เย็นด้วยนะคะ Cha เย็นมี plan ว่าจะ stream Cha เย็นมี plan ว่าจะ stream แต่ว่าคืออาจจะนานหลายปีเลยกว่าจะได้ stream นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ย Cha เย็นก็ ยังมีเรียนติดเรียนเนาะก็ช่วงปิดเทอมสามารถ stream ได้ คือ stream เนี่ยก็ไม่ได้จะเจาะจงไปที่ว่าจะต้องเล่น ARK อย่างเดียวนะทุกคนก็ หลายแนวนะทุกคน เล่นไปเรื่อย <laughs> โอเค Cha เย็นก็ต้องไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย